อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปีกมาในช่วงนี้เจ้าคุณผู้ชมช่วงของสนทนาอูจากันยังตีบอกว่าพอจะถึงช่วงของสงกรานต์ช่วงปีใหม่เมืองบ้านเฮาหลายๆกิจกรรมก็จะเกิดขึ้นแน่ๆแล้วเรื่องของการแข่งขันเทศกาลลาบเมืองก็เป็นแหมหนึ่งงานตีคู่กับ บ้านเฮาเหมือนกันนะเจ้าตอนนี้เดี๋ยวเขาจะได้มาอู้กันเพราะมีการจัดเทศกาลลาบเมืองเจียงใหม่เตือนนี่เป็นเตือตีสามรายละเอียดจะเป็นจะใดวันนี้เฮามีสามท่านตีจะมานั่งอู้จ๋าแล้วก็มาบอกหมู่เฮากันนะเจ้าว่าเฮาจะสามารถสมัครได้จะได้รายละเอียดเป็นจะได้ท่านแรกเจ้าต้อนรับทางด้านของคุณสุพัฒน์มหาวันเจ้าประธานชมรมสื่อมวลชนอาวุโสเจียงใหม่นะเจ้าแห่งหนึ่งท่านเจ้าคุณผู้ชมที่จะมาอู้จ๋ากับเฮานะเจ้าทางด้านของคุณชัยนรงค์อนันทปัญญสุดเจ้าประธานจัดงานเทศกาลลาบเมืองเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าแห่งหนึ่งท่านเจ้าคุณพองพันธ์จงยศยิ่งเจ้าประธานประกวดเทพีลาบเมืองเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีทั้งสามท่านเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเจ้าสู่เจ้านิติภาคเหนือนะเจ้าพอเฮาฮู้ปุ๊บว่าจะมีการแข่งขันลาบเมืองมันตึงถูกอกถูกใจ
เจ้า
<laughs> มันตึงโดนใจตรงใจ
แสดงว่าพิธีกรชอบ
คนเมือง ชอบกินลาบขนาดเลยเจ้า
ครับ
เจ้า
ตึงลาบดิบลาบซุกดิบนี่มาก่อนอันดับแรก <laughs> มันเหมาะมันเหมาะมันลำ
ครับ
เฮานี่มันคนเมืองแต้ๆเลย
ครับ
ครับ
อู้ถึงเรื่องของการจัดการแข่งขันอย่างในเทศกาลลาบเมืองเฮาก็จะมีตึงการแข่งลาบแล้วก็มีตึง เทพีเ
เทพีลาบ
ที่
ทพีลาบเมืองอยู่ในงานนี้เดี๋ยวเขาจะได้ทยอยอู้ถึงรายละเอียดกันแต่เริ่มต้นเขาอู้ถึงที่มาที่ไปกันสักหน่อยหนึ่งเจ้าว่าเอ๊ะจะได้เขาเริ่มมาจะได้ถึงมีการจัดการแข่งขันเทศกาลลาบเมืองขึ้นเจ้า
เจ้า
ครับ ผม ในนามชมรมสื่อมวลชนอาวุโสเชียงใหม่ครับก็ได้จัดโครงการลาบเมืองหกหกครั้งที่สามขึ้นครับ
เจ้า
ซึ่งเราจะจัดที่ เซ็นทรัลแอร์พอร์ต
เจ้า
ลานน้ำพุด้านหลังครับใต้อาคารฮอลล์ของเซ็นทรัลโดยในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับวัตถุประสงค์ของเราก็คือ เพื่อเป็นการส่งเสริม การกินอาหารพื้นเมืองนะ
เจ้า
ลาบนี่เป็นอันดับแรกที่คนเชียงใหม่เฮาคนพื้นล้านนาเฮาเป็นคนชอบนะฮะมัก
มัก <laughs> เจ้า
<laughs> อย่างอื่นเฮาไม่ต้องพูดถึงเอาลาบไว้ก่อนนะครับ
เออจะมีเมนูมีอะไรอย่างเสริมๆมาได้แต่ลาบต้องมีเออเจ้า
ลาบต้องมีก่อนครับโชคลาภครับถึงว่าลาบนี่กับมีบอยไหมกับพอสำเภานี่คือโชคลาภนะฮะคือเหมือนกันความหมายคือเหมือนกันครับครับ
เจ้า อืม เจ้า เจ้า
แล้วก็ต่อไปคือส่งเสริมประเพณีอ่าประเพณี อ่า วัฒนธรรมล้านนาเฮานะซึ่งเฮาก็จะแบบว่าจะเป็น
อืม
ขึ้นบ้านใหม่งานทำบุญหรือแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมักจะมีลาบ
เจ้า
ร่วมแจมตัวนะครับ
เออ
อย่างอื่นนี่ก็ว่ากันว่าเออจะเป็นงาน สังสรรค์อะไรก็แล้วแต่ครับครับ
อืม เจ้า
ครับ สามนี่ก็คือการส่งเสริมการท่องเที่ยว
เจ้า
ซึ่งปีนี้เฮา มันเป็นปีการแห่ง ปีใหม่หรือสงกรานต์เชียงใหม่เฮาครับซึ่งผู้คนหลากหลายต่างจังหวัดหรือต่าง
อืม
ประเทศก็ได้มาแอวเชียงใหม่เฮา
เจ้า
ซึ่งในงานนั้นเฮาก็จะมี มีการแข่งขันลาบอย่างอย่างเทศกาลลาบของเฮาเนี่ยก็จะจัดในช่วงนี้เหมือนกันครับวันที่หนึ่งครับ
อืม เจ้า ต้องบอกว่าพอพอทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วสถานการณ์อะไรอย่างต่างๆที่จัดงานอะไรอย่างกันได้นะเฮาก็อันแล้วเนาะเฮาก็ต้องกลับปิกมาจัดอย่างยิ่งใหญ่นี่แหละเจ้าเนาะก็เป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวตัว
ครับ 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 ครับและสุดท้ายคือการ
เจ้า
<coughs> ส่งเสริมอู้กำเมือง
อ๋อ
เฮาเป็นคนเมืองล้านนาเฮาก็ต้องอู้กำเมืองครับถ้าอย่างใดแล้วก็ท่านที่
เจ้า
อ่าเป็นคนไทยหรือเป็นคนอะไรแล้วแต่จะอู้กำเมืองจะพลัดอย่างใดหรือจะ <laughs> ไปอย่างใดก็ขอให้
เจ้า
อ่ามีคำคำเมืองของคนคนคนล้านนาสักกำก็ยังดีครับฟังแล้วมันก็ม่วนดีเหมือนกันม่วนหูครับ
อืม เจ้า
ซึ่งรายละเอียดของการลาบหรือที่ดาลาบอย่างไรเนี่ยซึ่ง สองท่านนี้ก็จะมาให้รายละเอียดได้ดีกว่าที่ผมจะได้อู้เพราะเขาเป็น
เจ้า
<laughs> ซึ่งท่านสองท่านได้เป็นประธานจัดครับ
เจ้าได้ฮู้ถึงที่มาที่ไปถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานกันไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
หลักๆแล้วก็คือลาบเมืองบ้านเฮามันคือต้องสุดยอดแต่แต่หลายๆคนก็สนใจแล้วบ่ใจแค่ลาบบ่ได้คือม่วนเจ้าในงานถึงมันเป็นสีสันมันต้องมีความม่วนอะไรอย่างทุกอย่างอยู่ในหันอธิบายเราต่อแหมสักหน่อยหนึ่งเนาะเจ้าเนาะการเทศกาลลาบเมืองเชียงใหม่
ครับ ครับ
อู้กาจือก็คือแล้วเจ้า
ครับก็ต้องยินดีนะครับว่า วันนี้ทางชมรมสื่อมวลชนอาวุโสเชียงใหม่นะครับ
เจ้า
ได้มีโอกาส มาออกในรายการอะไรอย่างฮะ
เช้านี้ที่ภาคเหนือเจ้า
เช้านี้ที่ภาคเหนืออ่าภาคเหนือนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะได้อู้อย่างต่อไปนี้ผมจะขอ อู้ถึงไอ้ อดีตสักหน่อยได้ก่ครับ
ได้เจ้า
คือย้อนหลังไปประมาณสักสี่สิบปีเนาะ
เจ้า
เรามีชมรมนักข่าวเชียงใหม่นะฮะ
อืม
แล้วก็คุณอำนาจ
เจ้า
ครับก็เป็นผู้ริเริ่มในการจัดแข่งขันลาบ
อื
มาอดีตนะจนถึงปัจจุบันเนาะ
ม เจ้า
แล้วทีนี้ ปัจจุบันนี้นักข่าวมันก็เฒ่าไป
เจ้า
เฒ่าไปเฒ่าไปก็สว คุณอำนาจก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมาตั้งเป็นชมรมสื่อมวลชนอาวุโสเชียงใหม่
<laughs> อ๋อ
เขาตั้งมาได้ปีนี้เป็นปีที่สาม
เจ้า
แต่ความฮักในเรื่องลาบยังมีอยู่
มันอยู่อยู่ในสายเลือด
ก็เลยว่า
<laughs>
เราจะต้องประกวดเพราะว่าคุณอำนาจเนี่ยเปิ้นเป็นเปิ้นจะอู้ไปคือเป็นต้นตำรับของการคือมีลาบในเชียงใหม่ขึ้นมาเพราะนั้นถ้าอู้กันนี้มันจะยาวแต่อู้กันง่ายๆว่าเปิ้น
เจ้า เจ้า
เป็นคนริเริ่มแล้วก็
เจ้า
สำเร็จมาตลอด
อืม
แต่เมื่อมาตั้งเป็นชมรมใหม่แล้วนะก็อยากให้มันสืบสานต่อ
เจ้า
เพราะว่าอย่างฮะลาบนี้เป็นอาหารวัฒนธรรม
แม่น
ต่อไปเราจะฮ้องว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์
โอ้
นะครับ
ได้เลยนะเนาะ
ได้เลยครับเป็นทูตวัฒนธรรมนะครับสำหรับการ
เจ้า เจ้า
ไอ้ที่เราจะจัดเตือนนี้นะครับเราฮ้องว่าเทศกาลลาบเมืองเชียงใหม่
เจ้า
นะครับหกหก
เจ้า
วัตถุประสงค์ก็หลักๆง่ายๆคือหนึ่ง เน้นเรื่องของการอาหารบ่ให้มันสูญหาย
เจ้า
อันที่สองคนมาร่วมกันต้องแต่งแต่งพื้นเมือง
ชุดเมือง
มาห้อมกันได้อะไรอย่างกันได้
อืมเจ้า
และที่สามคือ คนในฮั่น อู้กับเมือง เขาต้องการบรรยากาศเมืองเมือง
<laughs> บรรยากาศมันต้องได้
เมืองได้นะฮะและทีนี้
เออ
การการที่ท่านที่ชมในรายการนี้นะฮะ อยากจะเข้ามาร่วม
เจ้า
บอกว่าอปทองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
เจ้า
โรงแรม
ร้านอาหาร
โรงเรียน ได้หมด
ส่วนตั๋ว
ได้หมด
อ๋อ
เพิ่งต้องส่งมาเป็นทีม
อ๋อ
การสมัครทีมหนึ่งเขาคิดห้าร้อยบาท
เจ้า
แต่เขามีโปรโมชั่นครับ
มีปะ
<laughs> เขาแถมหมูขึ้นหนึ่งกิโลหมูอนามัย
อ๋อ
หมูอนามัยนะ
คือจะอี้เจ้าหมายถึงว่าไปจัดทีมมาต่ออัน
อาจะทีมมา
พร้อมกับกำตังมาเนาะกำตังมาสมัครนะเจ้า
ครับครับ
แล้วหมูจะไปเอาตังไหนบ่ต้องห่วง
อ่าครับ
มีหมูฮือ
อ่าเข้าครับ
มีหมูจากกองกลาง
หมูอนามัยในที่แถมคือ
<laughs> คือทุกคนห้ามเอาหมูมาเอง
หรือบางทีก็ต้องเอามาเพราะมันแบบพอกิน <laughs> เพราะว่ามันต้องแจกจ่ายกันนะฮะม่วนนะกินแล้วก็ทีนี้นะครับอาจจะบอกท่านผู้ชมน้อยนึงว่า
อ๋อ อ๋อ เจ้า
ในการแข่งขันนี้นะไม่ใช่แข่งบ่ได้นะ
เจ้า
มีรางวัลเนี่ยฮะเขียงเขียงทองเกียรติยศ
เนี่ย คุณผู้ชม
งามมากเลยครับ
คุณผู้ชมสังเกตหันกอเนาะนี่เนอะเจ้าปิกมาติเวทีแล้วฮือหันรางวัล
ครับ
อันนี้คือเป็นเขียงกะเจ้า
เขียงเขียงแต่แต่และมีด
อ๋อ
เขียงแต๊แต๊
แต่แต่เลยครับ
ฮะ
เขียงแต๊แต๊
แต่
ขออนุญาตนะเจ้าคุณผู้ชม
แต่จะห้องเขียง ครับ
มันอยู่ตั้งเพเจ้าติดเป็นมีด
อันนี้เขียงแต่มีดแต่ครับ
โอ้โห
ครับ
ยังนักเนาะ
นักนัก
คือเขียงแต้มีแต้โอ้โห
ยังนัก ครับ
รางวัลชนะเลิศเฮาก็จะได้จะอี้ไป
ผู้ผู้ผู้ชนะเลิศเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า เป็นเกียรติสามารถไปติดในห้องอาหารได้นะในร้านอาหารได้ถ้ามันเป็นร้านเนาะก็ติดได้หรือว่าถ้าบ่เป็นนี่อาจจะไปติดใน
เจ้าแม่น แม่น เจ้า
ที่ทำงานเพราะว่าถือว่ามันมีส่วนร่วมเนาะใครเห็นก็เออ
อืม
อันนี้ได้มาจะใดก็มีเรื่องอู้นะ
เราตั้งไว้
เจ้ามันเหมือนเป็นรางวัลการันตี
ครับ อันนี้สุดยอดแล้วก็
คือไข่ที่เป็นล้านลาบซ้ำให้ป้าเท่าถ้ามีอันนี้ไปแสดงว่าลาบล้านเฮานี่คือสุดยอด
ครับ ครับ การประกวดนะฮะมีอยู่สองอย่างที่จะได้เขียงคือลาบทั่วไป
เจ้า อ๋อ
ลาบทั่วไปหมายถึงว่าทุกคนไปถึงปุ๊บกับปรุงเลยปรุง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 นะครับเสร็จปุ๊บก็ใส่จาน
เจ้า เจ้า
แต่ชื่อเขาเขียนชื่อเขาบอกบอกว่าเป็นของไผ่
อ่า
แล้วไปวางทุกคนวางวางวาง
คือหมายถึงกรรมการจะบ่ฮู้ว่าของใคร
บอกฮู แต่เขาจะติดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ติดไปเสร็จแล้วถ้ากรรมการเห็นว่า
อ๋อ
เป็นคะแนนมติเป็นเอกฉันท์เนาะ
เจ้า
เบอร์หนึ่งได้มาปึ๊ดว่าเบอร์หนึ่งเป็นของไผ่
อ๋อ
หานี่คือความโปร่งใส
อ๋อ
โปร่งใส
กรรมการจะบ่ฮู้เลยว่าเป็นของใคร
ครับเขาจะติดแค่เบอร์จิ้มอย่างเดียวทุกคนจะจิ้ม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 เสร็จก็มาให้คะแนนเนาะ
คือจิ้มอย่างเดียวว่าลำปุ๊บ อืม เจ้า
ว่าเบอร์นี้ได้แต่ใดเบอร์นี้ได้แต่ใดแล้วก็มารวมกันนะฮะอันนี้เป็นน้องลาบทั่วไปเนาะอันนี้ก็ส่งทีมละห้าร้อยบาท
อืม เจ้า เจ้า
ส่วน ส่งเข้าร่วมเสร็จแล้วอย่างเกิดขึ้นครับสามารถจะส่งลาบลีลาอันนี้ไม่ต้องเสี่ยงต่างลาบลีลาคืออย่างคือสับให้เนื้อมันเนียน
อันแน่ อ๋อ
แล้วก็มีมีอะไรจังหวะฟ้อนโอ้ม่วนวันนั้นบรรยากาศดี
มีลีลา มันบัดแล้วสักเตือนนั้นนะเจ้านะลีลานัก
เสียงกองเสียงกองเสียงเพลงนะมันจะมีกองเชียร์
อ่า กว่าจะมีแบบลงเขียงกับลีลากับ
ครับ ครับม่วน ครับ
คนมาเชียร์ก็เชียร์โตยเนาะ
ครับ ลาบลีลาเฮาคือเขียงทองคำตัว
อ๋อ
เขียงทองเกียรติยศอู้ทองคำแล้วบัดดีนะเอาถึงว่าเป็นทองคำแบบจ้า
เจ้า
<laughs> แต่ทำให้มันดูเหมือนทองสีเหลืองครับ
เจ้า
อันสุดท้ายคือ ปัญหาว่าแข่งจัดผักกับลาบ
โอ้
เพราะว่าอาหารลาบนี่นะครับ
เจ้า
ต้องมีผักเป็นตัวตัวเสริมเป็นตัวเสริม
ตกกู้กันเนาะมันเคียงกันแล้วเนาะ
เพราะนั้นถ้าไผ่มีลาบไผ่มีผักนักๆนะฮะเอามาใช้ศิลปะประดิษฐ์ให้งาม
เจ้า อ๋อ
เพิ่งจะอาจจะนับว่าเออไผ่ผักนัก
มาตกแต่งเป็นนั่นเป็นนี่ได้เลยอืม
ครับ ผักนักผักที่อยู่กับลาบเพราะว่าแต่ละถิ่นแต่ละอำเภอแต่ละที่ ผักบ่ค่อยซ้ำกันเนาะบางทีก็มีนักเอามาท่านทีมใดเอามาลงให้นักๆครับปัญหาว่า
เจ้าเจ้า อืม
จัดผักกับลาบอันอันนี้บะหมี่เคียงฮือแต่จะมีใบประกาศนียบัตรฮือ
เจ้า อ๋อ
เออแล้วผมจะกระซิบ
เจ้า
พิธีกรคนงามนะครับว่า
เจ้าเจ้า กันจะว่าใดเจ้า
<laughs> รางวัลที่หนึ่งลาบทั่วไป ปีนี้นะฮะคือ เจ็ดพัน บาท
โอ
สูงกว่าทุกทุกกลุ่มที่มันจัด
้ โอ้
อู้ได้เลยครับ
เจ็ดพันบาท
สูงกว่าเจ็ดพัน บาทครับผม
ทีมหนึ่งนี่จำจำกัดจำนวนสมาชิกในทีมก็เจ้า
ก็ แล้วแต่มีสี่ห้าคนก็มาช่วยกันครับ
อ๋อ
มาช่วยกันแล้วก็ รางวัลที่สองก็บรรเลวนะสี่ปันแล้วก็สามก็สามปัน
อื
ก็มีชมเชยตัวชมเชยก็คือเป็นใบประกาศนียบัตรไปครับ
ม เจ้าโอ้โหสุดยอด
ครับ
แต่เชื่อว่าหลายๆทีมเนี่ยบอกว่ารางวัลเนี่ยบสน เดินหน้าก่อนเอาหน้าก่อน
ขอมีส่วนร่วม ครับขอเพิ่งมาม่วนกันวันนั้นนะครับ ถ้าได้ไปถ้าพิธีกรคนงามได้ไปเนาะ
เจ้า
จะติดใจจะไปทุกปี
ไปตลอดเลยเจ้าตีผ่านมา
เออไปตลอดโอ้สุดยอดสุดยอด
<laughs> เพราะว่าถึงแม่จะไม่ได้ไปแข่งแต่เฮาอิ่ม
ค่ะ ไปไปไปช่วยกันนะฮะ
คนที่เปิ่นไปแอลงานนะเจ้าคุณผู้ชมเปิ่นอิ่มเนอะพอเวลาเปิ่นแข่งแล้วละเปิ่นจะฮื้อเฮาจิ้มคือคนที่ไปแอลได้จิ้มพอกายจิ้ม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 เฮาก็จะฮู้ซ้ำทีมที่เปิ่นได้ได้รางวัลนี่เฮาจะหมายตาไว้ละเปิ่นเป็นโรงแรมกาเปิ่นเป็นร้านอาหารกาแล้ววันไหนเฮาก็จะโตยไปจิ้มลาบที่ร้านเปิ่นนี่นะเจ้า
ครับ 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 และมันมีแหมอันนึงนะฮะว่าจะบอกว่าในการที่ทุกทีมเข้ามา
เจ้า
แข่งนะฮะเรามีในเรื่องของอนามัย
อ่า
ความสะอาดทางสาธารณสุขนะ
เจ้า
หมูก็ดีผักก็ดีเราจะล้างด้วยน้ำโอโซน
เจ้า
ครับน้ำโอโซน
จะเตรียมไว้ฮือตึงหมดเนาะอ่ะอย่างที่บอกว่า
ครับโอโซน
ฟอร์มทีมกันมา
ครับ
รวมทีมกันมา
ครับ
ห้าร้อยบาทกาสมัครเขามีหมูฮือหนึ่งกิโล
ครับครับ แม่นแม่น
บ่ปออะเนาะแต่เขาเอาหนึ่งกิโลนี่มาแข่งก่อนเขาจะเอามาเสริมเพิ่มเติมจะได้ก็ได้
แม่น ครับ ครับได้ได้
นะเจ้าอันนี้เป็นในส่วนของการแข่งขันลาบ
ครับ
เนาะ
ครับ
ลาบทั่วไป ลาบลีลาแล้วก็
ลีลาแล้วก็จัดผักกับลาบ
ผักกับลาบมีสามประเภท
ครับ วันที่หนึ่งเมษายนก็ขอให้พี่น้อง
เจ้า
มาช่วยกันมา ร่วมกิจกรรมมาเชียร์แล้วก็ปะกันวันที่หนึ่งเมษายนครับ
เออ เจ้า เดี๋ยวจะได้ปีกมาอู้รายละเอียดแหมสักน้อยหนึ่ง
ครับ
ทางด้านของคุณพองพันธ์เจ้า
เจ้า
มันตึ้งแสงซองปากกายเข้าตาเม็บเม็บเม็บ
อันนี้เหมือนเพชร
สำหรับมงตรงนั้นเจ้า
เจ้า
มงลงมงลง
มงลง
ลง ครับ
ล้วนว่าปีนี้มงจะลงตีไผ เฮามีการแข่งขันเทพีลาบ
ครับ
เจ้า
เป็นใจเจ้ารายละเอียด
อันเดียวขอเล่าความเป็นมาน้อยหนึ่งนะเจ้า
ได้เจ้า
เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี่นะเจ้า คนที่ไปแข่งลาบ
เจ้า
เปิ้นยังไม่ได้จัดประกวดกันเตื้อหรอก ทีนี้กับกำกึดของนักข่าวทั้งหลายเนาะ
อืม เจ้า
โอ้ เมียไข่งามวะ <laughs> ในกลุ่มลาบเนี่ย
<laughs> อ่า
เอามาขึ้นประกวดกันเจ้า
อ๋อ
แรกๆก็มีอย่างกับแข่งกันไปประกวดกันไปเอาม่วน
เอาม่วน เจ้า
เอามงกุฎอะไรอย่างก็เอาผักกับลาบนะมาแต่งเป็นมงกุฎเจ้า เป็นมงกุฎผักกับลาบ
เจ้า
อันนี้คือที่มา แล้วมันก็พัฒนาพัฒนามาเรื่อยๆเจ้า
อ๋อ
คือมันก็กลายเป็นมาเป็นมงกุฎนี้เนาะ
เจ้า
ตามตามยุคตามสมัยเนาะฮะ การพัฒนาการประกวดก็จะเปิดกว้างออกไปติ๊กๆ
เจ้า
สาวงามที่ไหนมาก็ได้อะเจ้า อันนี้คือที่มาของการเข้ามาสู่เวที
อืม
เป็นการประกวดที่แบบ ถึงขนาดว่าคนเข้าประกวดของเวทีเฮานี่ไปติดนางสาวไทยฮะ
เจ้า
คุณอรอนงค์ปัญญาวงศ์นะเจ้า
อ๋อ อ๋อ
เปิ้นก็เป็น เทพีลาบเฮามาก่อนเจ้า แล้วเปิ้นก็ขึ้นไปเป็นนางสาวไทยเนาะ คือก็เป็นเวทีน้อยๆที่ทำให้ทุกคนขึ้นไปได้อะเจ้า
เจ้า อืม
แล้วก็ <coughs> สำหรับปีนี้นะเจ้า เฮาจัดประกวด
เจ้า
โดยเฮาเน้นเรื่องวัฒนธรรม การแต่งกาย การกิน การอู้อย่างนะเจ้า โดยมีสมาคมสตรีนครเจียงใหม่
อ๋อ
ซึ่งคุณ ซึ่งนายกวรัญญาเปิ้นเห็นกับโครงการนี้มากๆ เปิ้นเข้ามาสนับสนุนและมาช่วยกันจัด ให้มันแบบ
เจ้า
เป็นวัฒนธรรมที่แท้จริงเพื่อจะเผยแพร่ให้กับคนทั่วไปแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาแอวในงานนะเจ้า
อื ม เจ้า
ได้เห็นวัฒนธรรมที่ถูกต้องของเฮาอะเจ้า ก็จะมีการกำหนดการแต่งกายให้นางงาม เฮาก็เป็นห้างอกอย่างตะกอนเนาะ
อ๋อ
สมัยโบราณแล้วก็ผ้าถุงผ้าสิ้นแล้วก็แต่ง
เจ้าเจ้า อืม
คือทุกคนที่มาในในงานเนี่ยจะแต่งแบบธรรมชาติหรือจะเก้าผมหรือยัง ขออันทัดดอกเอื้องเห็นน้อยหนึ่งเนาะ สมัยแต่ก่อนเขามีดอกเอื้องงามๆใส่เนาะ
อ๋อ เจ้า
เสร็จแล้วก็รองเท้าส้นเขาขอ ห้านิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้วขอแต่เนาะเฮาเว้นเฮาขอคุณใส่รองเท้ากีบหรือรองเท้าอันนี้ก็ได้อย่าสูงสองนิ้วค่ะ
<laughs> อ๋อ บ่ต้องสูงบ่ได้เน้นเอาสูงละ
เจ้า
อ๋อ
คือสูงเอ็นดูละอ่อนเจ้า
เจ้า
<laughs> มันก็งามนะเจ้า บางคนเปิ้นบอกว่าเปิ้นบ่ใส่สูงแล้วเปิ้นบ่มีความมั่นใจที่จะเดินเดินบ่จ้าง
เดินบะจาง
แต่ว่าวิธี ตามสุขภาพที่ถูกต้องนะถ้าเราใส่ส้นบ่สูงนัก
เจ้า
คุณหมอก็บอกว่าทำให้สุขภาพเราดีนะเจ้า
อืม เจ้าเรื่องกระดูกเรื่องเขาอะอย่างต่างๆกับตัวตอนนี้เฮาฮับสมัครไปหรือยังเจ้า
อ่าใช่ ฮับสมัครแล้วเจ้ามีคนทยอยมาสมัครเรื่อยๆนะเจ้าตอนนี้มีเกือบซาวกว่าคนแล้วนะเจ้าเฮากำหนดแค่สามสิบอะเจ้า
อ๋อ อ๋อจำ
เพราะว่าเฮาวางใบสมัครไว้ที่ประชาสัมพันธ์เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะเจ้าไปไปเอาที่ฮั่นได้หรือดาวน์โหลดใบสมัครได้คนที่จะมาสมัครนะเจ้าอายุประมาณสิบหกถึงสิบห้าเจ้า
เจ้า อืม อ๋อ
แล้วก็มีประวัติที่ดี
เออเอ้ย
เกินอายุเกิน
เออเอ้ยรอฟังเจ้า
บัตรตันแล้วนะครับบัตรตัน
บ่ได้แล้วเจ้ามองนั่น
บัตรตันแล้วเนาะบัตรตันแล้ว
เจ้า
ค่ะสิบหกถึงสิบห้านะเจ้าประวัติ บาดังพ้อยนะเจ้ามาสมัครทั่วประเทศอ่ะใครก็ได้เจ้ามาสมัครแต่คุณต้องอู้กับเมืองได้พ่องนะเจ้า
อ๋อ อืม เจ้าและตีบ่ต้องห่วงเลยคือทุกคนเต่าตีหู้มามักลาบกันหมด
<laughs> เพราะว่า เจ้า
<laughs> เนาะ
เสร็จแล้ว
อ้อ
นอกจากอู้หรือว่าทำอย่างได้เนี่ยเจ้าในเวทีปีนี้เนี่ยเจ้าเปิ้นฮื้อห้านาทีสำหรับการแสดงความสามารถ
เจ้า
ทางด้านวัฒนธรรมเนี่ย
อืม
คุณมีอย่างพ่องที่เป็นวัฒนธรรมทางเหนืออยู่ในตัวเองฮะเจ้า
ความสามารถพิเศษของเฮาอ๋อ
จะฟ้อนจะรำจะฮ้องเพลงกำเมืองจะอย่างก็ได้เจ้าขอแสดงมาสักหนึ่งอย่างเป็นคะแนนพิจารณาเพิ่มเจ้าอันนี้คือคือที่เฮาคิดไว้นะเจ้าว่า
เจ้า อืม
เฮาควรจะทำให้มันครอบคลุมอะเจ้าเพื่อบรรยากาศในงานนั้นมันเป็น วัฒนธรรมล้านนาแต้ๆเจ้าและผู้มาแต่งกายงามที่มาร่วมงานนะเจ้าใส่ชุดเมืองเฮาก็มีแมวมองเจ้าเฮาก็มีรางวัลไว้เหมือนกันเจ้าและสำหรับรางวัล
เจ้า นี่
เทพีปีนี้เนี่ยเจ้า
เจ้า
คนที่หนึ่งเฮาก็คือ เจ็ดพัน เต้าลาบนะเจ้า
อ๋อเต่าลาบเลยเจ้า
เจ้า แล้วก็มีสายสะพายมงกุฎ
มงกุฎพร้อมสายสะพายโอ
แล้วก็ข้องรางวัลฮะสายการบินเวียดเจ็ตตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพนะเจ้ารวมแล้วเป็นหมื่นปลายนะเจ้าที่จะได้รับในครั้งนี้แล้วก็มีของรางวัล
โอ้โห เจ้า
gift voucher ต่างๆที่เครื่องสำอางอย่างที่เปิ้นเข้ามาร่วมในนี่นะเจ้า
แหมนักเลย อื
แล้วก็รองก็จะได้ห้าพันเจ้า
ม เจ้า
ปีนี้เรามีสามคนนะนะเจ้ารองหนึ่งรองสองแต่เจ้า
อ๋อ
อีกคนกับสามปันเจ้าจะเป็นอย่างนี้ก็จะได้สายสะพายพร้อม เงินรางวัลพร้อม gift voucher ที่เราเตรียมไว้ให้เจ้าเสร็จแล้วก็
เจ้า
มันมีรางวัลเพิ่มมาสามรางวัลเจ้า
อ่า
คือขวัญใจสื่อมวลชน
เจ้า
ซึ่งสื่อมวลชนเราเนี่ยตึงหมดเดี๋ยวต้องให้คุณน้องไปเป็นกรรมการแต่นะเจ้า
เปิดจะ ยินดีเจ้า
<laughs> เพราะเรากำหนดกรรมการไว้สิบเจ็ดท่านตอนนี้เรายังบอกค่อยบอกว่าเป็นไหพ่อง
เจ้า
เพราะเวทีนี้การันตีได้มามีล็อกเลยเจ้า
โปร่งใส
โปร่งใสเจ้า
อ๋อสุดยอดตั้งแต่บ่ฮู้ว่าใครเป็นคนลาบละคือเฮาโปร่งใสทุกอย่าง
เจ้า
เนาะวันตีแถลงข่าวเฮาหันไปจัดนักท่องเที่ยวต่างชาติสนใจขนาดนักเปิดมาจิ้มลาบของเฮาขนาดนักเลยเนาะน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้นะเจ้าณตอนนี้การจัดงานการเตรียมงานความพร้อมของเฮาเป็นจะได้เจ้า
ครับครับ ได้เป็นได้ครับ ตอนนี้นะอู้ถึงความพร้อมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ้า
แต่ว่าเราก็ไปแถลงข่าว
อืมเจ้า
มาแล้ววันนี้ก็มาที่นี่ และความร่วมมือนะผมคิดว่าทุกคนเมื่อฟังรายการนี้ดูรายการนี้แล้วอยากมาครับนะครับต้องมาขึ้นได้นะครับถ้ามาจ้าอย่างเช่นนางงามเนาะ
เจ้า
หมดสิทธิ์เป็นวันที่สามสิบสามสิบคนไหมครับ
อ๋อ
เจ้า
เจ้าถ้าหมดครบแล้วครบเลย
จบเลยฮะ
เจ้า
ปิดรับสมัคร
ครับ ครับผม
เจ้า
ก็เลยขอเชิญพี่น้องบ้านเฮานะครับที่ชมรายการนี้นะฮะมาร่วมกันมาสนับสนุนกันนะครับแล้วบรรยากาศเมืองเมืองจะเกิดขึ้นที่เซ็นทรัลเจียงใหม่แอร์พอร์ตอย่างแน่นอนครับ
เจ้าความพร้อมเฮาเต็มตีเฮาเกินร้อยแน่นอนเฮาจัดวันไหนย่ำกันแถมกำเจ้า
เต็มที่ ก็เตรียมรอ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป
กี่โมงเจ้า วันเดียวจบครบเลย
วันเดียวจบ ครบเลย
ได้ผู้ชนะเลย
ครับ
ได้เทพีเลย
ได้ทุกอย่างได้หมดครับ
<laughs> หนึ่งวันครบเลยนะเจ้า
ครับต้องขอบคุณ เอ็น บี ที ที่ให้โอกาสเราได้มาอู้ในวันนี้ครับ
อ้อแน่นอนเลยนะเจ้าคุณผู้ชมเป็นเทศกาลลาบเมืองเจียงใหม่
ครับ เชียงใหม่หกหก
หกหกเตือนนี้เตือนตีสามแล้วเดี๋ยวเขามีต่อเรื่อยๆแน่นอน
ครับ ครับ
นะเจ้าเพราะว่าหลายๆคนก็ต้องแบบจัดแฮมได้กอจัดแฮมได้กอรอคอย
ครับ บรรยากาศแห่งความม่วนนี้คืออยู่ในเดือนเมษายนเนาะปีใหม่เมืองครับ
แม่นเจ้า เจ้าขอฝากเชิญชวนแฮมสักตั้มหนึ่งนะเจ้าให้คุณผู้ชม
พอดีขออู้เพิ่มน้อยหนึ่งคือ
เจ้า ได้ได้เลยเจ้า
เทพีเนี่ยนะเจ้าเฮามีเตรียมเสื้อผ้าให้หมด
เจ้า อ๋อ
คุณไม่ต้องเตรียมมาใส่มาจากบ้านเจ้าเฮาให้ใส่เหมือนกันหมด
เจ้า อ๋อ เขามีฮื้อเหมือนกันหมดเลย
เจ้า เจ้าแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ด ขอมาซ้อมตัวเจ้าถ้าใครมามาซ้อมนี่เฮาก็ถือว่าสละสิทธิ์เจ้า
อ๋อนะเจ้าอ่ะก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ตอนนี้ยังห้ามสมัครได้อยู่ยังบอกครบสามสิบ
เจ้า เจ้าถึงวันที่สามสิบเจ้า
ยังบอกครบสามสิบคนแต่ถ้าครบแล้วก็จะปิดห้ามสมัครทันทีนะเจ้าจะได้เจิญจวนเนาะ
เจ้า
ครับผม
หนึ่งเมษายนอืมนะเจ้า
เจ้า
ครับผม
ไปกันได้ตีเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะเจ้า
ลืม
ครับผม
บ่ายโมง
บอกอีกอันเจ้า
<laughs>
<laughs> คนที่มาแอวงานกู้คนนะเจ้าให้ลงทะเบียนเจ้า
เจ้า
ที่งานเรามีการจับฉลาก เครื่องโอโซนซึ่งราคาประเมินประมาณ
อ๋อ
สามหมื่น บาท
เจ้า
ให้กับผู้ที่มาแอวงานกู้คนเจ้าเสร็จแล้วก็
อืม
มีการจับฉลากรางวัลอื่นตัวอย่างตัวเครื่องบินของนกแอร์ห้ารางวัลนี้นะฮะ
เจ้า อืม
และรางวัลอื่นๆอีกมากมายสำหรับคนที่เขาไปแอวในงานเจ้า
เจ้าอ่ะคุ้มค่ะสุดยอดแต่แต่สำหรับการจัดงานนี่คนเมืองยังเฮาต้องไปรวมต้องไปแอล
ก็บดี
ครับ
บอกต่อๆไปแอลติงานถ่ายหูปถ่ายวิดีโอแชร์ต่อๆกัน
ครับ ครับ
ความหวังของเขาคือซอฟต์พาวเวอร์
ใจเจ้า
เสริมสักสามสิบวินาทีได้ครับ
ได้กับเจ้าสามสิบห้าวิเลยเจ้า
คือนะฮะ คือยี่นะฮะจะบอกว่าจะบอกว่าอ่าทางสโมสรฝึกผู้เจียงใหม่
เจ้า
เปิ้นมอบ อ่าสมาชิก ตลอดชีพฮื้อกับ เทพีลาภ
เทพีลาภ
โอ้
ฮื้อไปฝึกการอู้
เจ้า
ตลอดตลอดชีพ
โอ้โห
ตลอดชีพนะฮะ
สุดยอดสุดยอด
ครับอันนี้เป็นสนับสนุนเรื่องการการอู้นะฮะและแห่งอันหนึ่งคือได้รับแจ้งจากทางโรงแรมดวงตะวันว่าเปิ้นฮือ
เจ้า
gift voucher ไปกินข้าวไปกินอาหารฮะ
เจ้า โอ้
สองรางวัล สองพัน บาท
เจ้า
อันนี้คือของแถม
เนี่ยจะใดอายุก็เกินไปเหีย <laughs> บ่ตันแล้วต้องบอกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มสำหรับงานในเตือนนี่ไปกันได้เลยทั้งครอบครัว
ครับ ถ้าไปลงทะเบียน
เนาะ อ๋อ
แล้วแต่จังหวะโชคดีก็ได้รางวัล
ได้
และหลังจากแข่งลาบเสร็จนะเจ้า
ครับ
ช่วงที่มันจะแข่งลาบเสร็จคือช่วงห้าโมงหกโมงหกโมงเรามีประกวดนางงามนะเจ้า
เจ้า เจ้า
หิวข้าวมาต้องปิกเจ้าเรามีร้านคนเมืองมาออกฮ้านให้เจ้า
อ๋อ
มีลาบคั่วขายทั้งงานเจ้า
โอ้โห
สามารถนั่งกินที่ห้านชมเวทีเจ้า
เจ้าอดเข้าตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดไปได้เลย
และเฮา และเฮาป้องกันไว้เพราะกู้ปีเฮาเจอฝนเจอลมเนาะ
เจ้าโอ้อันนี้สบายบ่ต้องห่วง
ปีนี้เฮา เฮาเฮาสบายใจตรงที่ว่าเฮาไปจัดลาบเฮามีเวทีน้อยอยู่ลาบ ไอ้ตรงที่ลานจอดรถของเซ็นทรัลเปิ้นแอร์พอร์ตเปิ้นฮื้อหมดนะแล้วเฮาก็มีเวทีใหญ่ที่หลังลานน้ำพุ
เจ้า อ่า
ถ้าฝนลมมานะเจ้าเฮาหอบไปหั่นบ่ต้องกลัวฝนกลัวลมเจ้า
เจ้า วางแผนเรียบร้อยเจ้านะเจ้างานนี้สุดยอดแต่แต่จัดคืนยังคือยังยิ่งใหญ่การันตีได้เลย
เจ้า เจ้า
นะเจ้าจากนี่เลยชมรม
มวลชนอาวุโส
สื่อมวลชนอาวุโส
อาวุโสเจ้า
เจียงใหม่
เชียงใหม่นะเจ้าวันนี้ขอบพระคุณจัดหนักเลยนะเจ้าตีได้อุจากันแล้วก็มาประชาสัมพันธ์รับรองว่างานเขาคือแน่นอนคนไป
หกครับ ครับผม สุดยอดครับ
เจ้า
รวมกันนักแน่นอนขอบพระคุณเจ้
ครับครับครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีค
า
ครับสวัสดี
รับ
เจ้า
ครับ
เจ้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาย่างกันก้ามเดียวช่วงหน้าปิ้งมาช่วงสุดท้ายของเจ้านิติภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ